ไปครับตอนนี้กำลังจะไป สังหารรังผึ้งอยู่ไม่ไกลครับ อยู่ไม่ใกล้ ไม่ไกล นี่ฮะอยู่ต้นนี้อ่าเดินนะครับ สี่พานผู้พเนจรนะ มีพานแมนนะพานนนท์อ่าพานแจ็คหนุ่ม
ขึ้นไปหรอ
ไม่ไม่
พี่นนท์จะขึ้นใช่ไหม
ไม่ว่าจะจะขึ้นหรอหรือว่าหรือว่าจะตัด
ได้
เนี่ย
ได้ทั้งนั้น
ลัง
หรือว่าจะขึ้นไปยืนลนตรงนี้
อ่าปรึกษากันอยู่นะครับ ตอนนี้ใครจะขึ้นใครจะลงนะ ใครจะขึ้น ใครจะลงใครจะวิ่งนะดูว่า
ทางตัวสูงขึ้นบน เดี๋ยวผมบอกฮะ
อ่า
เอาแล้วไปแล้วไม่ทันแล้วนู่นไหวแต่ทีแท้
เอาเลยเหรอ
ไหวแท้
เอ้ย
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเอากันแล้วแหม
ถึงฟันกันใหญ่เลยครับ
ไอไอไอนี่เขามาเผาป่ากันเนี่ยเนี่ย <laughs> ยืนโบกอะไรนะนี่
ออกฟันออก
ก่อนออกไปที่ไหนกำลังจะขึ้น
เอาแมนจะขึ้นมาล่ะ
เอา
เอาใครขึ้นก็ได้เอา
เอาไปที่นะ
อ่ะ อ่ะ
เอาให้แมนขึ้น เอาให้แมนประเดิม ให้แมนประเดิม
ได้
เอาใครขึ้นก็ขึ้นเถอะเอาเอาสักคนนึง
โอ้โหนี่นี่โอ้กำลังสวยอะ
นั่นถุงอ่ะ อืมนั่นควัน
เปิดคุกอาจารย์นี่แน่นอนแท้ ดูควันครับควัน
พอแล้วพอแล้วดับเหอะ
นี่ครับ โอ้โหรังสวย ๆ เลยครับ
แม่น่าถุงขึ้นไปยัง
โอ้โห แกถอดแล้วด้วย เออ
นี่ฟันกิ่งข้างหลังแมนดิฟันเชือกด้วย
ปันเชือกหน่อย
จะมองเห็นนะ เออ
เออนี่นี่นี่ครั้งนี้ครั้งหลังนี่เอออีกอีกอีกนี่อีกนี่เออแหละ
นี่ข้างหลัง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 เอออีกอีกอีกเออ
โอ้กำลังใจแน่นอนแท้
เออ กองเชียร์เยอะฮะกองเชียร์เยอะ
เอาออกเอานี่ไว้นี่เอาไว้นี่ฮะ
ผ่านผ่านแมนเป็นคนขึ้นนะหนุ่ม
เอาไว้นี่
ไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาอันนี้ดีกว่าไหมครับพานแมนครับ
อืม
เออหัวน้ำปิดตาหน่อยๆฮะโห หัวน้ำ
โอ้ยโดนแล้วโดนแล้ว
ประมาณสามสิบกิโลครับ
โดนลังแล้วโดนหัวน้ำแล้ว
โอ้ยังไม่อ่อนนะเนี่ยอาจารย์
สามคนเอ้ยสี่คนแปดขีดนั่งคนละสองขีด
อาจารย์เอาออกไหมนี่
ฮะ
ไม่จะไว้โหน
ไว้นั่นแหละ
ไว้นั่นเลย
มาครบมา ไม่ต้องใช้แล้ว
พานแมนเอ่อมาไกลนะพี่
มาไกลให้ก่อนเลยเนี่ย
มาไกลให้ก่อน
โดนก่อนเลยนะ
อ่า เป็นไงถุงมือถุงมือครับ บอกด้วย ถุงมือ ปลอดภัยเนาะ
ก็ดีครับ
ก็ดีเนาะเออใช้ได้อยู่ไม่เสี่ยงเท่าไหร่นั่นน่ะนั่นน่ะมีกระดิกด้วย อืม
นอนเอาไว้นวดได้ไหม
ดูเด็กพึ่งหลังนิดนึงใช้มีดยังจะสับหมูสามชั้น
พี่นนท์ พี่นนท์แย่ไปตรงนั้น
โอ้โห หัวน้ำ
เอาแกนมาถุงมา
อันนี้ อันนี้เกสรเฮ้ยเก็บเลยเอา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 
มือรูปเลยแมน แมนแมนมือรูปเลย เออน่า
อ่าถุงมือหนาด้วย
ไหนเอาเอาลิ้นเลียเลยดูดิ ลิ้นเลียหน่อย
ถุงถุง
แม่งพึ่งลังนิดเนี่ยมากันจะพึ่งตกใจอะ
หนีหมดเลยไม่เข้าหาเลยอะ
ผมแหกให้หน่อยก็ได้นะ
ฮะ
แหกให้หน่อยแหกไม่ออก
แหกไม่ออกแหกแหกไม่ไหนอะ
แหกไม่ออก
แหกไม่ออกเลยนะเฮ้ยเฮ้ยครบครบลุกครบลุก
แหก
โอ้โหอ่ะแฟนนะ
ปั๊มลงนะ ปั๊มลงปั๊มลง เออปั๊มลงไปงั้นนะเออไปงั้นอ่ารูปก่อนนะแมนรูปก่อนนะรูปซ้ายรูปขวาก่อนเต็มตัว เออพุ่งเข้าไปภาพเข้าไป หัวน้ำประมาณสิบห้ากิโลฮะ
อือหือ เอาหนังด้วย เอาหนังเปลือก
ขูดขูดก่อนพร้อมเลยไหม
ดูดิ มันเอาเปลือกไม้มาด้วย
อ่า หัวน้ำ
เอาเอาลังนั้น
ไหนโชว์หัวน้ำหน่อยครับ
เอาก่อน
เออ หัวน้ำสามขีด
ละ เอาไหม
เอา
เอาหมด
เอาหมด ค่อยมาตามใหม่ รูดเลยทีเดียว ลังก็ไม่ไหวนะอ่าละ
เดี๋ยวลังเราใส่นั่นอ่ะอ่ะถือถือ
แม่นะ
อย่าเหยียบนะ
อืม
เหยียบเหยียบเหยียบ
พานนท์จัดการลังนะ ตัดหน่อยตัดแตงนะ ตัดสองเสี้ยวอะตัดลังแกออก
เอาอย่างนี้
มีดมีดมีดตัด
รับนี่ก่อน
อืม คนมาเยอะกว่าพึ่งนะครับเนี่ย
เออเนี่ยนะ
ไอ้ซักนี่ผมไปไหนวะ
อันแมนสังหารไปแล้วครับ โอ้โอ้โอ้สะดุดหน่อยหนึงเรียบร้อยครับนี่มันแมน พานนท์กำลังจัดการรังอยู่นะครับ
รังแรกครับรังแรก
รังแรกแฮ่ตัวอ่อนหามหามครับ ไม่หามเท่าไหร่
อ่ะนั่นโซนโซนน้ำโซนน้ำ
อ่า เรียบร้อยสำเร็จครับ รังอยู่เหมือนเดิม
ผมผม
ไม่แยกไอ้นี่เหรอเกสร
ฮะ
หรือปนกันได้ไม่เป็นไร
นี่หลัง
โอเค
น้ำอยู่นี่
ไม่เกสรอะไม่แยกเหรอ
อ่า เดี๋ยวจบแค่นี้ก่อนนะครับผม
แยกที่ที่รถ
อืม สามทหารสี่ทหารเสือนะครับวันนี้ โอเคครับผม